หมดยุคนักเขียนไส้แห้งกันแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้โลกมันเปลี่ยนไปแล้ว ตั้งแต่โซเชียลมีเดียเข้ามาเนี่ย ผู้บริโภคก็แห่กันเข้ามาในโลกออนไลน์ ทำให้เจ้าของแบรนด์ ร้านค้าหรือคนที่ต้องการสร้างตัวตนเนี่ย ก็ต้องพา ก็เลยต้องพาตัวเองเข้ามาในโลกออนไลน์ด้วย และวิธีการที่ดีที่สุด ที่จะดึงดูดลูกค้าให้เข้ามาติดตามเพจ ติดตามเว็บไซต์หรือร้านค้าของเราโดยที่ไม่ต้องแข่งกันเรื่องราคา ก็คือการสร้างแบรนด์ ซึ่งการสร้างแบรนด์เนี่ยมันก็ต้องอาศัย content ที่มีประโยชน์ แล้วก็ให้คุณค่ากับลูกค้า เพื่อดึงดูดให้ให้เขาเข้ามาติดตามเรา แล้วมันเป็นการจูนจริตสร้างฐานแฟนไปด้วยนะคะ มันก็เลยกลายเป็นโอกาสทำเงินให้กับนักเขียนบทความ เพราะว่าบทความเนี่ยมันเป็นหนึ่งใน content หลักบนโลกออนไลน์ และบทความที่ทำเงินน่ะมันก็มีหลาย มันก็มีหลายรูปแบบนะ ไม่ว่าจะเป็นบทความที่ให้ความรู้ บทความรีวิว บท แล้วก็บทความ เอส อี โอ ซึ่งรายได้อะมันก็ขึ้นอยู่กับเนื้อหาและก็ความยาวของบทความ โดยส่วนใหญ่นะเขาจะคิดกันเป็นคำ เขาจะคิดกันเป็นคำ ก็คืออยู่ในเรทประมาณ สิบถึงสามสิบ บาทต่อ หนึ่งร้อย คำ ซึ่งอย่ามองว่าน้อยนะ เพราะว่ามันมีของ True ของ TrueIdIntrend เนี่ย เขาเสนอ เขาให้เรทลูกค้า เขาให้เรทกับนักเขียนอยู่ที่ สี่ร้อย คำ หนึ่งร้อย บาทต่อหนึ่งบทความ ถ้าหากว่าอย่าง อย่างเงี้ย ถ้าคุณเขียนอย่างน้อย ถ้าวันหนึ่งคุณเขียน ห้า บทความเงี้ย คุณก็ได้ ห้าร้อย แล้ว เดือนหนึ่งคุณได้ หมื่นห้าพัน แล้วอะ มันไม่น้อยเลยนะ เออ และถ้ายิ่งเป็นบทความที่ต้องอาศัยทักษะหรือความรู้เฉพาะทาง หรือต้องมีข้อมูลต้องหาข้อมูลยากๆหน่อยเนี่ย คุณอาจจะได้เรท ได้เรทถึง แปดร้อย ถึง หนึ่งพัน บาทต่อบทความเลย ส่วนช่องทางการหารายได้นะ ช่องทางการที่จะไปรับหาคนมาจ้างอ่ะ รับจ้างเขียนน่ะ มันก็มีอยู่ สี่ ช่องทางที่เขานิยมกัน ก็คือช่องทางแรกก็คือเว็บไซต์ที่ชื่อว่า creators dot true id dot net หรือที่เขาเรียกกันสั้นๆนะ ตอนนี้ก็ฮิตๆกันนะ ก็คือ TrueIdIntrend คืออันเนี้ยมันเหมาะสำหรับคนที่เป็นมือใหม่ แล้วก็อยากที่จะฝึกเขียน เพราะว่าอันเนี้ยพอเราเขียนไปแล้วเนี่ย เขาถ้ามันไม่ผ่านเนี่ย เขาจะมาเกลาให้เราอีกทีนึง แล้วก็บอก บอกว่าให้เราต้องแก้ตรงไหน ซึ่งมันเหมาะมากเลยสำหรับคนที่อยากจะฝึกเขียนนะ และยิ่งถ้าใครที่มีทักษะการเขียนอยู่แล้วเนี่ย นอกจากเราจะเขียนเรื่องที่เราชอบไปลงใน TrueIdIntrend แล้วเนี่ย เราสามารถที่จะเขียนตามโจทย์ที่เขาให้มาก็ได้ คุณก็จะได้ค่าบท คุณก็จะได้ค่าจ้างเพิ่มขึ้นอีกบทความละ ห้าสิบ บาท ส่วนช่องทางที่สองกับช่องทางที่สามเนี่ย เป็นเว็บไซต์สำหรับฟรีแลนซ์ชื่อว่า fastwork dot co กับ freelancebay dot com สองเว็บไซต์นี้มันเป็นเว็บไซต์สำหรับฟรีแลนซ์ที่เขาเข้าไปหาโพสต์หางานกัน คุณก็สามารถที่จะเข้าไปโพสต์รับจ้างรับจ้างเขียนบทความในนั้นได้ เพราะว่าจะมีนายจ้างอ่ะคนที่เขาอยากจะจ้างงานอ่ะเข้ามาเข้ามาในเว็บเข้ามาในเว็บไซต์อยู่ตลอด อยู่แล้วนะคะ แล้วก็ส่วนอันสุดท้ายช่องทางสุดท้ายช่องทางที่สี่ก็คือเป็น Facebook กลุ่มปิด ชื่อว่าอ ลอง search เข้าไปในใน Facebook นะไปไปค้นไปค้นหาคำว่าตลาดซื้อขายบทความและอีบุ๊กอันนี้ก็เป็นศูนย์รวมเป็นแหล่งรวมของนักเขียนบทความ แล้วก็คนที่เขาต้องการจ้างงานเขาก็จะเข้ามาในในกลุ่มอันนี้ แล้วก็ติดต่อดีลจ้างงานกันในกลุ่มนี้นะคะ ซึ่งถ้าใครสนใจนะ ขอแนะนำว่าให้ทำเลย เพราะว่า มันไม่คือมันเป็นการมันมันได้รายได้มาโดยที่คุณไม่ต้องเสียต้นทุนอะไรเลยอะ่ะ มันทำได้โดยที่คือมันอ้างไม่ได้แล้วว่าเฮ้ยฉันไม่มีทุนมันไม่ได้แล้ว คือมันไม่มันไม่ต้องใช้ทุนอะไรเลย คุณสามารถทำได้เลยและทำที่ไหนก็ได้ เมื่อไหร่ก็ได้ด้วยนะ เออแค่คุณคุณ คืออาจจะถนัดเขียนบนกระดาษก็ได้ หรือคุณจะ พิมพ์ในมือถือก็ได้ เพราะว่าในมือถือเดี๋ยวนี้มันก็จะมีแอป เอ่อเป็นพวกโน้ตหรือเป็นพวกบันทึกให้อยู่แล้วค่ะ ถ้าไม่มีก็ไปโหลดมา มันถือเป็นอาชีพเสริมที่ทำเงินได้เลย แล้วก็ต้นทุนต่ำมากๆเลยนะคะ ค่ะสำหรับยุคนี้ที่อาชีพหลักเนี่ยมันเริ่มไม่มั่นคงแล้ว ก็อยากให้เพื่อนๆเนี่ยมองหาอาชีพเสริม มองหากระเป๋าที่สองที่สามมา เพื่อที่เพื่อที่จะได้ไม่เคว้งเวลาที่อาชีพหลักมันหลุดลอยไป ค่ะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ เฮี้ยงเพจเกิดใหม่วัยสี่สิบค่ะ